ชื่อเมนูอะไรคะ
เอมิกาอาจจะลองบุ เอมิกาอาจจะนอง
วันนี้หนูทำกับข้าวอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรคะ
ข้าวผัด ไส้กรอก
คนไปเรื่อยๆ
ไส้กรอกค่ะ ติดร้อน
เป็นไรคะร้อนเหรอ
ใช่ไหม
น้ำทำกับข้าวมันก็ต้องร้อนสิ ระวังระวังหก หยิบไข่มาหนึ่งฟอง
โอ้
เอาเปลือกออกเอาเปลือกใส่นี่ เปลือกใส่นี่ หมดยังหมดยังคะ
หมด
ใส่นี่ใส่นี่ นี่เชฟ
อันนี้สนุก
หืม
สนุก
ค่อยๆตักค่อยๆตัก ค่อยๆตัก หมดยัง ว้าวตักเสร็จแล้วนี่เหมือนเดิม ค่อยๆตำๆลูก นี่ยกข้าวไปใส่ ปึ๊บปึ๊บเลยบุ้ม
ว้าว
คนให้โดนไข่เลย ใส่ไปเลย ค่อยๆหยอดหยอดในนี้หยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ให้เต็มค่ะให้เต็ม
เต็ม
ใช่ จับสองอันพลิกขึ้นมาโอ้โหวางวางวาง ค่อยๆยกอันนี้ออกค่อยๆยกออกดูที่สวยไหม ว้าว สวยไหมคะ
สวย
เรียงสวยๆ ตักไข่มาวางบนนี้ตักไข่วางบนนี้ วางบนข้าววางบนข้าว ให้สวยๆสวยๆ ฝีมือใคร
ฝีมือของฉัน ค่ะ
ชื่อเมนูอะไรคะ
เอมิกาอาจจะลองบุ ข้าวผัด ไส้กรอก ไข่
ทำยากไหม
เย้